ยิงยากซะเหลือเกินยิงยากซะเหลือเกิน ยิงยากสำหรับมีดใหม่นะครับ สำหรับมีดใหม่นะผมผมรอแทบจะไม่ไหวแล้ว แต่ก็ต้องรอไปก่อนนะเออ ต้องรอไป เอาครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่ผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับก็ วันนี้เราอยู่กับ Snipe T ทู ของเรานะครับในซีรีส์ชิโนบุนะครับผมหรือว่าซีรีส์ Battle Pass ตัวใหม่นะครับหรือจะเรียกกันว่าซีรีส์นินจาก็ได้นะครับผมเพราะว่าตัวนี้ผมก็ไปแปลใน Google มามันก็แปลได้ว่าชิโนบุ ชิโนบุวะชิโนบิชิโนบุ เกี่ยวเยี่ยชิโนบุวะ เออชิโนบินะครับผมเนาะก็แปลมา Google มันก็ว่าประมาณนี้ว่าเป็นซีรีส์ชิโนบุ ชิโนบุและชิโนบิ ซีรีส์นินจาอ่ะ อ่ะวันนี้เราจะเล่นตัว ที ทู นะครับผมเราจะเอาซีรีส์ใหม่ไปตะลุยโหมดสไนกันนะครับ ก็ระหว่างที่เรารอ อ่ามีดใหม่ของเรานะครับซึ่งมีดใหม่ของเราเนี่ยยังไม่ได้นะครับผม จะให้ดูนะมันยังไม่ได้มันยังไม่ได้ ตอนนี้ผมเลเวลสี่สิบสี่นะครับผมก็มีดใหม่มันต้องเลเวลห้าสิบก็ใช้เวลาสักสองสักสองวันสามวันโดยประมาณนะครับผม พอผ่านจากเลเวลสี่สิบห้าไปก็ไม่น่าจะใช้ อี พี เยอะแล้วนะครับคิดว่านะคิดว่าเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะ ใช้เวลานานแค่ไหนตอนนี้สี่สิบสี่แล้วนะครับผมเนาะ เดี๋ยวคืนนี้ก็เลยสี่สิบห้าละก็จะได้ปืนถาวรกับ name card ถาวรมานะครับผม แล้วก็เป็นสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดแล้วก็จะห้าสิบนะครับผมก็รออีกสักนิดนึงนะครับอีกสักสองวันสามวันก็น่าจะได้ละผมก็จะได้รีวิว เอ่อมีดตัวใหม่ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผม เนาะผมต้องรอหน่อยต้องรอหน่อย <laughs> อ่าเพราะว่ามันปั๊มได้ต่อวันก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย อี พี ต่อวันนะครับผมแต่ถ้าใครอยากจะได้มากกว่านี้มันต้องซื้อเอานะครับอย่างเงี้ยถ้าเราจะซื้อเอาจากเลเวลสี่สิบสี่ไปเลเวลสี่สิบห้าเนี่ยใช้ cash หนึ่งหมื่นแปดพัน cash เลยนะครับผมว่าแพงนะไม่ใช่ไม่แพงถ้าเราจะซื้อเวลเนี่ย ใช้แพงมากๆครับผมย้ำเลยว่าแพงมากๆเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อที่สไนของเรานะครับผมก็สไนตัวนี้เราก็จะได้จาก Battle Pass นั่นแหละคนที่ซื้อ Battle Pass คุณก็จะได้ไปซีรีส์ตัวนี้ ก็มีทั้งเอ่อมีพก มีพกมีสไนมีลูกซองนะครับมีมีดคุไนอ่าแล้วก็มีปืน เอ เอส สาม ก็มีให้ได้เล่นกันนะครับไม่ต้องห่วง ก็รอบนี้ผมผมชอบซีรีส์รอบนี้มากเลยมันสวยงามมากๆเลยครับทั้งเอฟเฟกต์ตอนตายเอฟเฟกต์ออลงออร่านี่คือชอบมาก อันนี้เราก็จะเล่น ที ทู กันนี่แหละเออไม่ได้เล่นนานละสำหรับสไน ที ทู นะครับผมเนาะ ส่วนของฉายาที่จะใส่ก็ ก็ผมจะใส่เป็นประมาณนี้ อืมผมเอาเป็นบวกความแม่นยำสองแล้วกันผมเอาเป็นบวกความแม่นยำสองสูญเสียความเร็วในการเคลื่อนที่ ลบหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่ฉายามีดเข้าไปก็ชดเชยกันไปนะครับฉายาจะประมาณนี้ถามว่าผมใส่ฉายาสไนไหมไม่ใส่ครับเพราะว่าเราไม่ได้กะว่าเราจะยิงในระยะไกลอยู่แล้วเราจะไปยิงใกล้ๆเพราะฉะนั้น คือความสามารถของ ฉายาสไนเนี่ยมันบวกความเสียหายในระยะไกลถูกไหมเพราะฉะนั้นเราไปยิงในระยะใกล้มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้บวกอ่ะเออเพราะฉะนั้นเราก็ก็ใส่เป็นฉายามีดกับฉายาพกที่บวกความแม่นยำกับบวกความเร็วในการเคลื่อนที่แทนละกันนะครับส่วนใครมีหัวกระสุนก็จะใส่หัวกระสุนก็ได้นะครับแต่ผมไม่มีผมไม่ใส่นะครับไม่มีไม่ใส่มีนั่นแหละแต่ไม่เปิดนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันดีกว่า โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่กันที่ด่านหอสมุดของเรานะครับด่านดีด่านเดิมด่านคนดีของเรานะ <laughs> ปิดพกปิดระเบิดครับผมไม่เปิดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเปิดแค่สไนกับมีดเท่านั้นเอง ยิงยากซะเหลือเกินยิงยากซะเหลือเกิน ยิงยากซะเหลือเกิน ก็ซีรีส์นี้สวยนะครับชอบชอบชอบ ผมเนี่ยผมรอแทบแบบแทบจะไม่ไหวแล้วสำหรับมีดใหม่นะครับ สำหรับมีดใหม่ผมผมรอแทบจะไม่ไหวแล้ว <laughs> แต่ก็ต้องรอไปก่อนนะเออ ต้องรอไปก่อนนะครับสำหรับมีดมีดใหม่ มีดใหม่นี่คือทั้งเรื่องของ damage ทั้งความแม่นยำความแม่นยำมันร้อยอยู่แล้วมีดอ่ะเออ คือฟันยังไงก็โดนนะครับถ้าเล็งถูกนะ มีแต่ตัวอ้วนมา แต่ที่น่าสนใจของมีดเอ่อมีดนินจาเนี่ยก็คือ ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับหรือว่า M Speed นั่นเองนะครับถามว่าน่าน่าสนใจยังไงก็มันน่าสนใจกว่ามีดคาตานะของ อ่าของซามูไรนะครับของซามูไรเนี่ย คือดาบคาตานะเนี่ยความเร็วในการเคลื่อนที่มันต่ำมากๆมันก็ไม่เชิงว่าต่ำอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามัน มันช้าไงมันช้ามากๆมันมันวิ่งไม่ทันชาวบ้านเขาอะเออเอาตรงๆ คนไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่สำหรับมีดคาตานะนะ คนไม่ค่อยเล่นกัน เพราะว่ามันมันวิ่งไม่ทันไงเขาก็เลยนิยมเล่น Fang Blade กันมากกว่า อย่าง Fang Blade ถาวรเนี่ยเอ่อความเร็วเคลื่อนที่อยู่ที่เก้าสิบเก้าหน่วยนะครับ อยู่ที่เก้าสิบเก้าหน่วยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเล่น Fang Blade กันมากกว่า Fang Blade บ้างเออมีดคู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ หรือเล่นมีดมีด Butterfly อะไรอย่างเงี้ย Butterfly ก็อยู่ประมาณเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าหน่วยอุ้ย แต่มีดคาตานะเนี่ยไม่ค่อยเล่นกันมันเท่าไหร่วะมันเก้าสิบเท่าไหร่ไม่รู้เก้าสิบห้าหรือเก้าสิบสี่หน่วยวะจำไม่ได้ว่ามันวิ่งเท่าไหร่นะ สำหรับมีดคาตานะจำไม่ได้แต่ว่ามีดนินจานี่มานี่เปลี่ยนเลยครับผมมาทีนึงนี่เปลี่ยนเปลี่ยนเลยนะครับเฮ้ยแตก การมาของมีดอ่ามีดนินจาหรือว่าชิโนบิเนี่ย ก็เหมือนมาแทน ดาบ คาตานะเลยนะครับ เอ้ยยิงไม่โดนอ่ะเขาไม่แม่นสไนอ่ะไอ้ชิบหายเอ้ย โอ้ยเจ็บหนักว่ะ จะเพิ่งมานะ ผมเป็นคนที่เล่นสไนไม่เก่งนะครับ เอาง่ายว่าเล่นเล่นกากครับ แต่ว่า ผมต้องผมผมต้องยืน ผมต้องหยุดยิงอะถ้าผมเดินยิงผมยิงใครไม่ค่อยได้นะอุ้ยตายกู ก็อดใจรอกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมได้มีดนินจามาแล้วผมจะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมเนาะ damage ร้อยนะครับมีดมีดมีดนินจานะครับ โอ้โหยิงยิงไม่ทะลุยิงยากยิงยาก อุ้ยใครวะ อุ้ย เอ็ม เจ็ด ผมก็อยากให้เกมเขาเอาเอาปืนอื่นเข้ามาด้วยนะ ปืนใหม่ๆอ่ะ ถามว่าปืนเดิมเบื่อไหมก็ ก็เบื่ออยู่นะไม่ใช่ไม่เบื่อ ออกมาออกมาจะได้ยิง <laughs> ยิงไม่โดนว่ะ กระสุนละนัดเดียว ใช่ไหมเอ่ย ไปเหลือสามนัดอ๋อเมื่อกี้เป็นมีด เฮ้ย ดูถูกผู้ในเหรอดูถูกผู้ในเหรอฮะปาแม่งเลย ใส่กระสุนใส่กระสุน เอาเอาเอาเมาส์เมาส์เมาส์หลุดเมาส์หลุด โอ้ยิงไม่ทันชิบหายเฮ้ยเอ้ยใครวะใครวะแม่งเดินเหมือนเพื่อนเลย บาเลตบาเลตเราจะไม่เก็บนะครับ ไม่โดนหัวหน่อยวะไม่โดนหัวหน่อยวะ ไปใครวะ เอาเพื่อนนี่วะ เฮ้ย ใครวะ มาสิมาสิ รออยู่อีหนู ใครเติมเลือดวะใครเติมเลือด โอ้โห เอ็ม เจ็ด เอาคู่ในไหมล่ะเอาคู่ในไหมล่ะ ยิงไม่โดน ชิบหายยิงไม่โดน โอ้โห หน้าเด้ง
Double kill.
หน้าเด้งว่ะเมื่อกี้หน้าเด้งว่ะ โอ้ เอาฟันไม่ทัน ยิงยากยิงเลยวะ
Double kill.
อุ้ยกระสุนหมดว่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกระสุนหมด เอ้ยเอ้ยเอ้ย จะเอาเหรอ จะเอาเหรออ้าวได้สองตัวสุดท้ายพอดีว่ะ เออจบเกมไป ครับผมเรามากันที่เกมที่สองนะครับ เราอยู่ในด่านบ้านทรงไทยของเรานั่นเองนะครับ ตาแรกก็หนุกหนานหนุกหนานเลยทีเดียวนะครับ ไปยิงมันอะ ผมนี่ถ้าเล่นสไนเนี่ยความความแม่นยำของปืนเนี่ยไม่ว่าจะมีร้อยหรือสองร้อยนะความแม่นยำมันจะลดลงเหลือติดลบร้อยทันที <laughs> เพราะผมเป็นประเภทที่ยิงสไนไม่ไม่แม่นเออยิงไม่แม่นก็ผมผมต้องใช้เวลาอย่างเงี้ย เล็งแล้วอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าจะแบบ เงี้ยเงี้ย เงี้ยแบบฟิกซูมเงี้ย โอ้เป็นไปไม่ได้ผมยากมากสำหรับผมเนี่ยเล่นเล่นเล่นแบบนี้ยากมากแทบจะ แทบจะเล่นไม่ได้เลยเออ อือเข้าหัวพอดีเลย โอ้โห ดีแล้วกระสุนมันโดน เฮ้ยเขาเล่นสไนแล้ววะ
Triple kill.
โอ้โห โอ้โห ใส่กระสุนใส่กระสุนใส่กระสุน เฮ้ยโอ้ย อือหือดีนะโดนพอดี เปลี่ยนกระสุนก่อนเจอกระสุนเจอกระสุน อุ้ยอือหืออื้อหือ ยิงผมเกือบตายปะ โอ้โหยิงไม่โดนชิบหายเลยยากเอาคน โอ้ ทะลุสองว่ะ <laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋ว รออยู่แล้ว โอ้โหตกใจหมด อื้อหือเรียบร้อยเรียบร้อยครับ เราเร็วกว่าครับ ยิงโดนมือ ไอ้โดนสะกิดอยู่นะช็อตเมื่อกี้ยิงโดนมือ โอ้โหไม่โดน โดนโดนโดนเขาเรียกซ้อนเขาเรียกซ้อน ให้เพื่อนตายก่อน โอ้ยบาเลตว่ะ โอ้ยเฉียวหัวว่ะ หลบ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  โอ้ยอะไรวะ อือหือ มาสิมาสิ รออยู่มาสิ ตายไปโดนบาเลตซอยไป อืมอืมเกือบตาย อือยิงไม่โดน อืมโดนแล้ว กระสุนหมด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 ใส่เร็วๆใส่เร็วๆ ช่วยเพื่อนก่อน อือพอดีเลย ไปทำอะไรถกงานแล้ว แปดวิหรือแปดวิแปดวิ มึงโยนกล่องเพิ่มเลือดกันตรงนี้เลยเหรอฮะ ฮะโยนกล่องเพิ่มเลือดกันตรงนี้เลยเหรอ
Red team win.